ที่ของหลวงพ่อคิดว่า
สวัสดีครับคลิปนี้ผมอยู่ในบรรยากาศ
ถ้าจะทำต้องทำได้ทุกอย่างในสิ่งที่ดี
ส่งขันครูครอบเศียรครูนะครับในวันไหว้ครูใหญ่ประจำปี
คนอื่นจะทำคิดว่าไม่ใช่ง่ายต้องใช้พลังเยอะมากๆดังนั้นก็ขอความร่วมมือที่ใจเย็นๆนะ
หลวงพ่อทองกลึงวัดเจดีย์หอย ตำบลบ่อทอง อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัด
อยู่ตรงนั้นก่อนอยู่ตรงนั้นก่อนมีอย่างหนึ่งนะอย่างหนึ่งเดี๋ยวจะบอกให้วิธีการห้าสิบแปดปีไม่เข้าใจอะไรเลยหรือนะฮะเดี๋ยวจะลองนิดหนึ่งสจเชิญ
ปทุมธานีนะครับก็มีลูกศิษย์ลูกหานะครับ มาส่งขันครูกัน มาจากสารทิศนะครับ พิธีกรรมนี้เริ่มมาตั้งแต่ช่วงเย็นนะครับ
ถึงพระกรชอบสกิดหมด
ตอนนี้เกือบจะสามทุ่มแล้วครับ ก็ยัง
ได้เลยง่าย
ไม่เสร็จนะครับ
ไอ้ที่คือก่อนเรามาที่ถามอยู่ดีละ
นี่นะครับลูกศิษย์ก็จะเดินทางมา
เออ
รอกันอย่าง
เออ อ่ามาที่ไหนก็
ตั้งใจนะครับไม่มีใครเหน็ดเหนื่อยนะครับ เพื่อที่จะส่งขันครูรอบขันครูนะครับ
เอาไม่ให้พักไหนนะครับเนี่ยผิดพลาดยังไงก็ขอสมาภัยพี่น้อง
อันนี้เป็นความเชื่อของคนมีองค์นะครับ คนมีครูนะครับ
ว่าไอ้ ฮักเจ้า
ก็จะมาส่งขันครูนะครับ
อี ลีลา วดีน้อง ไอ้มอ โอ้
ไปไหนก็ต้องมาตาดูเรา
ที่ว่าลีลาวดีก็เลยว่าตาทองจะจำศีลอยู่ช่วงนี้นะ
ปีภาพก็หน่อยนะปีภาพก็หน่อยนะ เราลองเพลงคู่ปีภาพที่เราเพลงอะไรคุณพี่ค่ะ
ตั้งแต่เต้นนะ
ตั้งแต่เต้นใช่ไหมฮะและแดน
ให้แก้มขึ้นก่อนแก้มไปเองก็ได้เหรอ
อาจารย์คะ และปีแดน อ่า ค่ะ ฉากแรกพบกับ หนุ่มน้อยเสียงเท่ พระเอกเอน้องเอประภาไป
ไม่หวานแล้วเนาะ
พี่คะ
มาพูดกันเลยเนาะ
ขอบคุณค่ะ
โบราณเปรียบเลย ไว้ ให้เราซึ้งได้ กระผม เฮ โรและที่มา
สับสน ไม่ใช่เหตุผลนะสับสน ท่านละทาให้ดวงโดดเด่น กระต่ายยังเป็นน้อง จันตราบใจกระต่ายหายมัน ชมตาละทวา ที่ว่า เดียงมอง ทัน อ้อนตา โปรดน้องได้เมตตา ยังลอยคอยหวัง จากฟ้า มาไกลกระต่ายเออ
อยู่ได้กี่วันนะสองวันตั้งเมื่อวานเนี่ยเหรอ เพิ่งมาสี่โมงเย็น
เสียง มอง อ่อน ของทาง แม่ แม่ เงา ไม่ได้ มา
ผมลูกต่อเลยผมลูกต่อเลย ต่อมาต่อมาต่อเลยลูกต่อเลย
กระต่ายน้อย ตอนนี้ ยังไม่มี ที่หมาย อยากรู้จัก มากใจ เมียนกระต่าย ไม้ จัน
อันนี้ลิเกโคราช สิทธิ์บรต้อ อันนี้สิทธิ์แสวง
หน่อยน้องเจ็ดช่วยหน่อยช่วยหน่อยพรเทพพรเทพช่วยหน่อย
ลิเกพิจิตร แฟน ที่ไทย เหนือใต้สายสา รักสิโบราณสืบลูกงานให้แรง ฝากรับรอง ลำไว้คำใจ แฟน ตัวตายตัวแทน มองตายแทน คำ
อย่าขับขึ้นแบบนี้นะลูกเสียงชื่อ เสียชื่ออินทราดาวอุกฤษมานะจ๊ะ ดังแล้วไม่เลว เรื่อง เสียงไปไหน
ที่โกงแค่ไม่เอา
หลวงปู่ทองลึงคอยอุปถัมภ์ ไม่มองข้ามยามคน โลกเงา เศร้าโศก มาโคจะกล่อมที่โศกน้อง คุณค่า ประชาชน โจดจำจน ใจ
ให้พระองค์รอครั้งนี้
ทุกทางเหมือนจันทรา
มาหาแกแล้ว
จากฟ้า มัน พอ ได้นั้น รอ กัน หวานใจ ส่องแสงเจิดจ้า ชายตามอง ตอนแสงแสงอ่อนใจ
เหมือนกระต่าย มา
จะรอดอยู่แล้วเชียวเพื่อน
ดูลิเกบ่อย
เชื่อไหม ท่อนเดียวเลยคำว่าจำคำเดียวเลยจริงๆเลย คือมันรอดเลย
ไม่นั้นไม่ถ้าไม่ฉันไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง
คนลุกลุก
ทำไม่ได้ฉันก็ตาย เราไม่
ท่อนเดียวเลย
ฟังแล้วไม่
ไม่มองหา โลกเรา แฟนทุกท่าน เหมือนกันนะ จากมา กัน พอได้กระต่ายหัน รอร่วมกันความ ไทยส่องแสง เดิน ทางมา น้องพระตายอ่อนแรงแสงอ่อนใจ เมื่อนั้นกระต่ายอ่อน ใจ เดี๋ยวฟังแหล่จ้ะ อะไรใช่ไหม อาจารย์ออกแหล่หน่อยนะฮะเอาสมบัติสลายเนี่ย เดี๋ยวเราฟังกันภาคหนึ่งภาคสองไปเรื่อยๆนะ คราวนี้เรามาฟังปีพาทสมบัติซ้อนนารายณ์ แล้วก็บทเพลงของครูพรพิรมนะฮะ
ต่อเลยลูกต่อเลยต่อเลยตรงต่อเลยต่อต่อตรงตรง
เดินลงมาทุกมาทุกทาง
สวัสดีนะแม่สีไฟ
ข้าคน เกิดขึ้น ที่มาจากคนมาสามคนแม่ พอนะ แต่ตอนมา ลูกเอ็ม ถูกที่ตั้งที่ตาม จงทาง พอเห็นรัก กลับ รา ด้วยวิดา และมานอนคือความรักเป็นอันตรายคือภานะ คือสิ่งแน่นอนจนละ อุทธรมาอ่อนอ่อนประเดิมระพังมาความยากจน คนลำบากหัวโคนหา มาทำในต้องทำผ่านเป็นงานประจำมาเช้ายันค่ำ ระทม ทำดี ตัวกระทำน้ำตั้งทองเป็นครั้งที่สองของราเซียและทองแม่และทองแม่เล่มดีกระลูกหวังดี และต่อทุกคน ทางศึกษา กระทำเรา อยู่ไฟนานจะไม่มีคน ตกลงใจจะไปบ้านคนนะเรือจะบนละพอ ประมาณ ใครตะโกนนี่ตะโกนก่อนนี่นะ ตะโกนเลย เอา เอว หน้าตา อุปกรณ์ ไปตาม ระเบิดน้ำ ทางมาคน ระยะ พระเข้าลงใจละเอียด ทองรู้ไหมโอ้ จะทำ ได้น้ำปิดกายเพียง เพียงขาดใจไม่ต้องทำต่อไป ใจ
อัดอัดวิดีโอเลยแล้วก็จังกดกดภาพนิ่งเอาให้เราอะ ป้าเพี้ยนกับลุงไก่อ่ะ
ตอนหนึ่งผ่านไปแล้วใส่เอ็มโลสอง ฝ่ายเจ้าหัว
แต่ว่าความไม่เคยยอมกระเป๋าหรือโทรศัพท์เพราะมันทำช้า หาแต่โอกาสหน้าเรื่องพิเศษอะไรมันช้า
ฮะ
ฝ่ายเจ้าหัว ตกมาน้ำตาน้ำคนน้ำตกมาไม่หาย
เรา เราบอกว่าไอ้ยืนอยู่นี่มันจะเห็นหน้าคน
ลงมา เรียก
ยังสิเอิ้นไปยืนอยู่พุ่นอยู่
นะ ราย
อยู่พุ่นมันบังไปไงนี่แล้วว่า
รอควรรา ตัวมันลุก มันลุกสมัยมันลุกโลกไทย สว่างเอ็นหัวโอยนอน นอนทาง ใจนะโดนอาพีนะตาลืมตน ตะโกนบอก เป็นอะไรคะ ปวดท้อง ปวดมากเลย
ปวดไหม
อั้นไม่ไหว
โอ้โห รีบเข้าห้องน้ำเลย
ช่วยด้วยค่ะมีคนโดนผีเข้า
อีนี่ก็เล่นดีเหลือเกิน
ตาลืมตน ตะโกน มือคงทองรู้เป็นที่ ลูกในบ้านนั้น บอกทันทีลูก โบราณลาตกรา ตาล ผมคนตัว ที่ตัวที่พาตาตาออกทุก วันมาพระรามนั้นจนมาถึงปากมาฟ้า นาทีสลูกมันไอ ให้คอยฟ้า เที่ยวแม่จะมา ลูกมาที่นี้แต่เมื่อลูกน้อยรอไป วีเดินเวียน พอทานหนะ ฟ้าพึ่งปากมาฟ้าลูกฟ้า วางลูกที่คอยยกกลับนะอีกคนละแต่พอโลกนางละถึงขาสารคนละ
ตกใจ
ข้าวแรกตัวแข็ง เด็กตะวัน ตัวจะรับไม่ทัน
แล้วก็หมดแรงเลย
หมดแรงแล้วไม่รู้อะไรนั้นมาแก่ให้ตาไป ระวังข้าวตกน้ำถึงความง่ายอยากเห็นลูก มาอยากสิ่งว่า ที่ตกที่ใจอยู่ได้คนว่าเที่ยวนี้เวลาอยู่ในทางดาวพระเจ้า จบจบทันทีแล้วคุณเอ้ยดิฉันจะร้องไม่ไหวปวดโหนกไปหมดแล้ว โหนกหน้านะ ขอบคุณนางรำด้วยสวยมากๆเลย
ครับ
ทำไม